ชื่อหนาเถอะนะ เออไอ้หน้า ไอ้หน้าบาก ตาปูดข้างหนึ่งเป็นหนึ่งเขากัดมา เต่ากูได้กัดมาเต่าเมื่อเฮ็ดหนาเนี่ย เออดูคิ้วข้างขวานะครับเออไม่ไม่รู้ว่าใครกัดมานะครับ เมื่อเช้าผมเข้าไปในโรงเมลอนนะครับก็ปล่อยให้เขาเล่นกับวายได้นะ ทีนี้น่าจะโดนกัดมานะครับ เต่าแป๊บเดียวเองนะครับ โอ้ทำหน้าเลยเต็ง เอออยากออกแล้วใช่ไหม ตอนนี้ออกไปไม่ได้ครับฝนตกนะครับผม เฮ้เฮ้อย่าเพิ่ง น่าเศร้ามากเลยเอา ลูก ไปวัดไหมลูก ไปอยู่วัดบ่ ไปบ่ ไม่ถูก ไปอยู่วัดบ่ เอ้ย อันนี้เป็นบ้านเคลื่อนที่ของเต่านะครับตัว <laughs> ลงไม่ได้นะครับ นี่ครับ ก็กรงก็เตี้ยๆนะครับแต่ว่าเขาไม่กล้าลงนะครับ ก็เต่านะเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อไปซื้อไก่กินเด้อ เข้าใจบ่อยู่นี่เด้อ ฮะ ขายนี่เด้อเดี๋ยวซื้อไก่มาให้กิน เอายังบ่ ฮะกินนมบ่ ลูกกินนมไหมลูก ฮะ เอานมบ่ กินหยังกินไก่บ่ ฮะ เดี๋ยวพาไปหาเที่ยว เดี๋ยวจะพาไปขี่รถเล่นนะครับ ไปหาผู้สาวนะครับ เออเต่า ออกไปเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวผื่นจะขึ้นอีกนะครับ แม่ว่าเต่าอ๋อออกมาเล่นบ่ได้เด้อลูก เบิ้งหน้าได้เบิ้ง โอ้ยถึงเขากัดคิวมากบัดนี้เออเป็นยังไงลูกฮะฮะ คือมันดื้อแท้ ตัวเตี้ยๆเลย ว่าจะหนาขึ้นนะครับไว้เบิ้งขอมือเบิ้งเบิ้งนะขอมือก่อนมาเร็วขอมือเร็วลุกไป มือมาเออ เอามือนี่มือนี่เอามือ มานี่เออเอาลุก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 ขึ้นมา ลุกขึ้นมาเร็ว มา เร็วลุก อีหยังเอาอย่างลูก บอกเลขพ่ออีกวะฮะ วันหนึ่งพ่ออีกถึงอีกวะ ฮะ ฮะ บอกวะเอาสามตัวตรงเด้อลูก เดี๋ยวให้กินไก่ เอาวะเอาไก่วะ ฮะ เอาไก่วะเอาสักสองตัวเลย เด้อ สองตัวตรงเด้อเอาแบบว่า เด็ดๆเลยลูกเด้อ บ่ต้องกลับเด้อ เข้าใจพอวะเนี่ยมา มาเข้าใจวะเข้าใจขอมือมาเออมือเออ เออดีมากลูกอ่ะมือนี่มือนี่เออมือนี่เออ เออสองตัวตรงเด้อลูกเด้อ เด้อ แต่บ่ถึงเดี๋ยวขอที่พาไปอยู่วัดเด้อเดี๋ยวกินข้าววัดเด้อลูก เด็กคุณลูกเด้อ เฮ้ยหมาเต๋า หมาเต๋า ไปแค่นี้แหละ เดี๋ยวพ่อปล่อยลง อืม คิ้ว ทำหน้าหดลูก เอ๊ะหน้าหดหน้าหดหน้าหดครับ เอ๊ะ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 หน้าหดลูกเอ๊ะเอ๊ะ อ๋อคือโบโหด นี่นี่หนาเออเลยลูก ไปใส่เที่ยว ไปเที่ยวบ่ลูก ขอมือเนาะขอมือมือเนาะ ลูกไหมเต๋ามือเนาะ มือมาเออโอ้ผมนี่โคตรเท่เลยครับรู้ครับโอ้โหโคตรเท่เลยครับ โอ้เอามือมือมือนี่มือนี่ มือไหมมือ ลูก ดูครับอันนี้ก็เป็นผื่นนะครับ นี่ไปเล่นน้ำมา เออ คุณลูกไอ้คุณลูก ไป เดี๋ยวพ่อขอไปทำตัวทำงานก่อน เดี๋ยวไปดูเมลอนนะครับวันนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ไปพ่นอ่าจุลินไปเชื้อรานะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ไป ขอเฮ็ดงานกันเด้อนั่งถ่ายนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวพ่อปล่อยไปเล่น กับบ๊ายบาย